พ่อใหญ่ฝรั่งมาฮอดหม่องน้ำตกแล้วค่ะ เสียงน้ำดังแฮงได้ยินเสียงน้ำบ่คะ เพื่อนน่ะ นี่แหละค่ะธารน้ำนี่น่ะออกไปฮอดอำตัวอำเภอได้ค่ะนี่ อำเภอโทโสดเพิ่นน่ะค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ฝั่งทางนี้น่ะไหลแห้งมากเลยเพื่อนนะ โอ้ยปีนี้น้ำเยอะ เพื่อนค่ะทุกคน
Mm. Herregud.
Jättefin
Ja.
งามค่ะทุกคน
Det var jättemycket vatten där.
อ๋อ
Så det
อืม อ๋อโอเค ยอไอไออ่ะ
The big one and the small coming.
อืม พ่อใหญ่บอกว่าบอก เอฟ ซี ว่า น้ำสายน้ำนี่ไหลไปฮอดอ่ะตัวอำเภอโทษสดข่อยเลยบอกแล้วว่าฉันบอกแล้ว นะคะ นี่แหละค่ะความสวยงามในป่า นะคะนี่ ท่าน
Before they go fishing up here, Ronnie and uh, and the boys,
โอเค อื ม
small boys.
พ่อใหญ่แล้วว่าตะกี้น่ะลูกชายแล้วน่ะมา
Mm.
ตกปลาแล้วก็ตกอ่ะกั้งนั่นแหละค่ะ อ่า kräftor นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็จะมาตกนี่แหละ
And before they have kräftor här också.
อืม Yeah, you remember I Sige Sige um fishing in uh, <laughs> he's
No, no, it's nothing. Mm. Yeah, with the river bed
yeah.
behind of him.
อืม เบิ่งค่ะทุกคนบรรยากาศถึงจะหนาวแต่ว่าถ้าย่างออกกำลังก็จะ รู้สึกอุ่นนะคะ โอ้ยฮันนี่ I see
What is this?
see
Ja, vi ser mossan här nu.
เบิ่งค่ะ แต่ว่ามันมีฮอยคนเก็บ ค่ะทุกคนนี่นี่ฮอยคนเก็บ
I see också.
นั่นแหละ ฮอยคนเก็บหรือว่าฮอยสัตว์มา เหยียบ
Hey, you must be more, I see. Here.
รอ
See, very much small.
รอ
You be here before?
Yeah, one time before, but before I don't get any.
You see, who do this?
I don't know, maybe some people see.
Oi, see.
I think uh can't quite any man.
I can see här också.
นี่ค่ะ ทุกคน ยอ
Här very much.
แต่ว่าดอกซ้ำนี่แหละทุกคนกินแซ่บ เวลาเฮาผัดเนยนะคะมันจะแซ่บมากเลย นี่ค่ะทุกคน
But it's small.
อ๋อ not so small, that is the lagom.
Mm. Här, very much.
โอเค
There you have one.
<laughs> อย่าพยาว่าหลายหลายบางหันว่าสั่นแล้วสิเหยียบ
Mm.
พอดีค่ะ
Ja, det är gro- det, det växer like this.
ซ้ำนี่ อืม
Okay, can give you under.
<laughs> อ๋อแคนกิบยันนี่นี่ค่ะทุกคน
Oh, here is very much, I think, and down.
หลาย อยู่ อ๋อ
There, see there.
อืมพ่อใหญ่บอกว่าเก็บไปฝากเพื่อนบ้านน้ำบัสั่น
Också. Mm.
หมดก่อนถามให้เราอยู่ เราถึงบ่มาเอาแล้วว่า แล้วว่า เอ่อบ่ทันได้มีแนวเฮ็ดว่าซั่นข่อยเลยใส่ช่องฟรีซไว้
Här också, jättestora.
Picture when you picking.
Varför?
มันพ่อใหญ่เราเก็บค่ะทุกคน
But det är very wet.
อืม Titta där.
Ja, ja mera.
ค่ะทุกคน ปานดอกไม้
But you don't go här för, förra gången.
Nej, I don't go here before.
Och här också.
อืม ค่ะทุกคนสวยๆ
Ja. Också.
I don't finish this way.
Nej, I think it's very much här.
ค่ะทุกคน มันกระจัดกระจายแต่ว่ามันก็หลายอยู่เด้
Maybe I'm gonna ramla här.
อืม พ่อใหญ่ฝรั่งเราก้มเก็บเห็ดบางหันแล้วหน้ามืด <laughs> นั่นแหละค่ะ ขนาดเราเป็นความดันสูงแล้วคือหน้ามืด I think people come looking here also.
Nej, nobody walk here.
Yeah.
I see the yellow, I don't know where now.
อืม
Small, small yellow small.
Okay, we go looking here. พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วว่า ปีหน้า คันลาพักร้อนนะลาพักร้อนตอนเห็ดออกเราก็ไปภาคเหนือ ไปเก็บเห็ดเลยไปทำคลิปว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละเราบอกข่อย <laughs> พอข่อยบอกแล้วว่าคนน่ะชอบเบิ่งคลิปเก็บเห็ดมาก นั่นแหละค่ะ มันก็มีอยู่แต่มันก็บ่หลาย มีพอได้เล็มน่ะค่ะ นี่ค่ะทุกคนเบิ่งดู นี่แหละมันก็ดอกใหญ่ แต่มันก็กินได้คือเก่า ค่ะทุกคนเนี่ย สวยบ่คะ คือดอกไม้ <laughs> อืมอย่าตะดุกติก <laughs> พอใหญ่เราเก็บมาได้สามดอกก็เลยยองแล้วว่าเราเก่ง
Inte många. Maybe it's more if you look like that.
โอ้ย นี่ค่ะ พอดีๆนี่แหละ พ่อใหญ่ก็รังแล้วขี้มูกไหลแล้วเป็นหวัด <laughs> อากาศหนาวหลาย นี่ค่ะ ค่ะทุกคนพองามๆอันนั้น น้อยๆหนึ่งติปีตะ
Se här också, fast very small.
แปะอยู่ Yeah, don't very small there, honey.
Mm.
Uh, maybe I don't take it.
De är jättesmå. Nej, låt dem vara. Här. Det var one, two. I try to find big.
ค่ะ นี่นะเป็นขาสั้นๆขาบยาว นี่ค่ะ
Wow.
อันนี้ขาบยาวแต่ว่า
Mm.
แห่งแห่งเป็นสีเหลือง <laughs> เบิ่งค่ะ ค่ะทุกคนเบิ่งขอยเลี้ยวมา เห็นนะคะ ดอกกำลังสวยนะคะ นี่นะคะเบิ่ง มันบ่อยู่เอ่อเป็นกลุ่มนะคะ มันอยู่แบบกระจัดกระจาย แต่ก็ดีกว่าบ่ได้นะคะ ดอกซ้ำนี่ก็ แซ่บนะคะทุกคน ก็ยมเอาโลดเด้ <laughs> ออกไป
Mm.
เป็นไงเจ้าสิเมือนล่ม
Jag ser vill sin svamp, inte fisk.
<laughs> อ๋อ ไอไฟลิตเติ้ลนะกูล <laughs> เคยเห็นเรียงเรียงอ่อยๆนะคะทุกคน เปียก ค่ะพ่อใหญ่รถเก็บแล้วพอ ดอกบักใหญ่บานๆโอ้ยเบิ่งค่ะทุกคนได้หลายแล้ว
Very fast. Mm. Så, hela tiden.
ทุกคนเบิ่งนี่พอเลี้ยวมาปานว่าดอกไม้เบิ่ง
Mm.
อีงามแท้ นะคะ ข่อยบ่เว้าแห้งดอกข่อยเว้าค่อยๆ นี่ค่ะ มื้อนี้จะเอาให้เพื่อน บ้านน้ำ
Oj, very fina.
ยอเยตฟีนะ ค่ะ หมดก่อนก็ถามให้แล้วล่ะค่ะลองบ่เอา
Fårticka.
โอเค
Very much. Next year you can look here. Now they are kaput.
อืม พออีกแล้วค่ะทุกคน
Look there.
มองนี่ก็อยู่เอ่อใกล้บ้านคนทั้งนี้นะคะ ที่ พ่อใหญ่ว่าบ้านทั้งนี้นะก็มี ว่าซั่น ก็คนมาซื้ออั่น ที่นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ค่ะทางนี้พ่อใหญ่ฝรั่งว่า ไปอันหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงไกลเติบประมาณสองสามกิโลว่าซั่น
Oh, you take
นี่แหละค่ะ
Okay, nej, we don't.
โอเค
I think that we there is some there.
ยา อืม
Mm. Det är bra nu.
Ja, jättebra här nere.
Ja, jättefin va?
Fin with the way, uh, nature.
Mm. <laughs> So now we are on the way home.
We go home, go back home.
Yes. We have the sun back.
<laughs>
And it's a little bit warm.
Uh,
The sun is warm.
but it's too dark God.
Ja.
แสงพระอาทิตย์ทั้งหลังนะคะ <laughs>
Oh, my foot is kaput.
จมแล้วค่ะ เจ็บขาแล้ว เจ็บตีนแล้ว
Ja, we have that.
ทางเข้าบ้านแล้วค่ะ
I think the minus snart.
เป็นน้องไก่
Chup, chup.
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
It's a new.
น้องไก่
Chup, chup.
อีแม่มาแล้ว พ่อหน่าได้เก็บมันเต็มกับตาได้มอดมะนำ
Jag måste running around hela tiden.
<laughs> นั่นน่ะ
Det är inte viktigt.
เพิ่นน่ะสามพนออยู่ทางฝุ่น หากินเนี่ยหญ้าอยู่ทางนั่นล่ะ
The crazy, they cannot crazy.
อ๋อ <laughs> Maybe they want to jumping around to Koi house.
Ja, hela tiden. One, one chicken run, don't take inside.
<laughs> This one I put here.
Mm.
<laughs>
Det var jättevarmt här.
คุณนะคะทุกคนได้เยอะอยู่เด้ ป้าเดี๋ยวโถ เดี๋ยวคอยทำความสะอาดนะคะ เบิ่งค่ะทุกคนได้เยอะ มากนะคะคุณนะ ได้ซ้ำงอดแรกนั่นแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนะคะ